หลีกไปอย่าขวางข้า เข้าขีบตามคำสั่งของฮ่องเต้เรียบร้อย ย่อ ไส้ติ่งอักเสบของฮ่องเต้หายดีแล้วและพร้อมที่จะกลับวัง เนื่องด้วยเหตุผลด้านสุขภาพลูกเลยไม่ได้เข้าเสด็จพ่อ ลูกรู้สึกผิดยิ่งนัก และเสด็จพ่อก็กำลังจะกลับวัง ลูกเลยอยากจะเลี้ยงอำลาในงานเลี้ยงพะยะค่ะ แต่เสด็จพ่อไม่ต้องกังวลพ่อบ้านเหวินจะนำอาหารและเครื่องดื่มทั้งหมดในงานเลี้ยงมาถวาย เป็นอาหารที่อร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการพะยะค่ะ หากเจ้ามีความกตัญญูเช่นนี้ก็ไปเตรียมมาเถอะ พะยะค่ะ เห็นได้ชัดว่านี่เป็นงานเลี้ยงหงเหมิน องค์ชายผู้นี้ไม่อาจทนต่อการสูญเสียใดๆได้ ข้าจับเขาเฉือนลูกกระป๋อง เขาคงรู้สึกอับอาย ดังนั้นมาลองงานเลี้ยงหงเหมินของเขากันดีกว่า เราดูได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าไม่แนะนำให้ท่านยุ่งเกี่ยวกับอาหารที่ทำให้ฮ่องเต้ท้องอืดนะ งั้นแขนของข้าข้าจะลงที่เจ้าเอาไหม งั้นเชิญแก้แค้นกับฮ่องเต้ได้เท่าที่ท่านต้องการเลยพะยะค่ะ พ่อบ้านหวนใช้ปลาห่วงอี้เป็นหลักและปรุงมาตลอดทั้งคืน ส่วนเนื้อวัวลูกเชือดมันโดยเฉพาะเพื่อเสด็จพ่อ มันดูดีเลยนะ งั้นข้าจะลองดูแล้วกัน ปรุงรสด้วยน้ำมันนี้จะอร่อยมากขึ้นเลยพะยะค่ะ เสด็จพ่อลองเสวยเนื้อวัวนี้ดูสิพะยะค่ะ ตอนที่ข้ากินครั้งแรกเผ็ดจนกลายเป็นหมาพ่นไฟไปเลย เจ้าต้องโดนแบบนี้มั่ง อร่อยจริงๆด้วย หา นี่คืออาหารอันโอชาที่เงิน1,000ก็ซื้อไม่ได้ เผ็ดไม่พออย่างนั้นเหรอ นี่มันโคตรนรกเลยไม่ใช่หรือไง พ่อคนนี้ไม่เคยกินเผ็ดจะกินเผ็ดได้ขนาดนี้ได้ยังไงกัน เขาเป็นปีศาจหรือไงกัน เผ็ดเผ็ดเผ็ดเอาน้ำมา ฝ่าบาทเหตุใดถึงทำเช่นนี้ องค์ชายคนนั้นหากคิดว่าเขาถูกหางของเขาจะชูฟ้า เขาถึงไม่เกรงกลัวข้า ข้ารู้ว่าเขามีกลอุบายแต่ข้าจะไม่เปิดโปงเขา จะได้ชะล่าใจ เพื่อที่เขาจะได้รู้สึกว่าข้าไม่อาจหยั่งรู้ถึงได้ แม้ว่าพอกินเข้าไปมันจะเผ็ดมากๆ แต่พอมาคิดดูแล้ว ข้าว่ามันก็น่าสนใจจริงๆ คราวหน้าข้าจะขอให้พ่อบ้านเหวินทำให้อีก ข้าอยากจะลองกินที่มันพอดีพอดีหน่อย พี่ฟางเจ้าเคยรู้สึกบ้างไหมว่าพ่อของข้าช่างเป็นคนหยั่งรู้เหลือเกิน ข้าไม่คิดแบบนั้น กำหมัด ฮ่องเต้หายดีแล้วและการสอบพระราชวังก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้น การสอบจินซือ การสอบระดับชาติ การสอบพระราชวัง สัมภาษณ์ส่วนตัวโดยฮ่องเต้ ไอ้หัวเหลี่ยมอย่างถิงเหอ อย่างถิงเหอ ด้วยชื่อเสียงที่ไม่ดีเช่นนี้ข้าคงไม่มีความหวังสำหรับชื่อเสียงของนักปราชญ์ที่มีคุณธรรมแล้ว สำนักซีซาน เพื่ออาชีพของข้าข้าจะเลิกปลูกปั่นผู้คนและเป็นกบฏที่ยิ่งใหญ่ ต่อสู้กับซีซานปกป้องความเป็นธรรมของการสอบราชสำนัก เฮ้อ การสอบพระราชวังส่วนใหญ่จะทดสอบทฤษฎีนโยบาย กล่าวคือฮ่องเต้จะถามเรื่องบ้านเมือง เช่นน้ำท่วมที่ไหน และให้ผู้สมัครออกความคิดเห็น เพื่อดูว่าใครจะตอบคำถามได้ดีที่สุด นี่คือฎีกาที่คัดลอกมาจากพระราชวัง ข้าเลียนแบบเสด็จพ่อและถามคำถาม เจ้าลองใช้วิธีนี้ตอบคำถามพวกนี้ซะ ใช้ฎีกาที่คัดลอกมาจากพระราชวังมาเขียนคำถามแบบนี้ มันคงจะไม่ดี หากมีคนรู้เรื่องนี้ไม่ใช่หรือพะยะค่ะ ประตูปิดอยู่ไม่มีใครรู้หรอก ข้อมูลในฎีกาสามารถรับได้จากการประกาศข่าวอย่างเป็นทางการ แต่ผู้รับสมัครรายอื่นไม่รู้ว่าจะใช้มันยังไง สำนักซีซานได้ปลูกฝังให้เจ้ามีความสามารถ ด้วยความหวังที่ว่าเจ้าจะได้รับใช้ราชสำนัก และเป็นประโยชน์ต่อประชาชน แต่ก่อนอื่นนั้นต้องสอบให้ผ่านก่อน หากไม่ศึกษาคำถามก็จะสอบตกเข้าใจไหม ถ้าคนชั่วสอบแล้วได้กลายเป็นข้าราชการ และไม่ทำอะไรเลยทั้งวัน นั่นจะถือเป็นการหลอกลวงประชาชนใช่หรือไม่ เข้าใจแล้วขอรับ จากรายงานล่าสุดข้าคาดการณ์ว่าการทดสอบนโยบายนี้อาจตรวจสอบปัญหาในการบริหารทหารและการศึกษา มาเริ่มเขียนคำถามกันเถอะ การรับฎีกานั้นไม่มีปัญหาอะไร แต่องค์ชายคาดการณ์คำถามที่แท้จริงจากข้อมูลโดยตรง ข้าจะฆ่าเจ้าให้ตายต่อหน้าฝ่าบาทได้แล้ว วันสอบราชสำนัก หัวข้อการอภิปรายในครั้งนี้คือ วิธีโน้มน้าวใจประชาชน ทำไมทุกคนควรเชื่อฟัง มันไม่ใช่ประเด็นทางการทหารหรือเรื่องการศึกษา แต่เป็นประเด็นที่เป็นมิตรต่อประชาชนงั้นเหรอ ข้าเขียนฎีกาเรื่องการโกงนั่นไปหมดแล้ว แล้วข้าจะเล่นงานเขาได้ยังไงล่ะ ไม่สำคัญหรอกข้าจะต้องหาจุดโจมตีให้ได้ และการสอบราชสำนักก็สิ้นสุดลงแล้ว ฝ่าบาทกระหม่อมมีเรื่องจะทูลพระยาค่ะ ลูกข้าเพิ่งสอบนะเว้ย ไอ้เฒ่านี่พยายามก่อปัญหาหรือไงกัน พูดมาสิ กระหม่อมได้ยินมาว่าเมื่อไม่กี่วันก่อน องค์รัชทายาททรงสอนกลยุทธ์ให้แก่ผู้สมัครของสำนักซีซานเป็นการส่วนตัว องค์ชายเป็นรัชทายาทและทรงทราบความคิดของฝ่าบาท ซึ่งไม่ยุติธรรมกับผู้สอบคนอื่นๆ กระหม่อมเกรงว่าเรื่องนี้จะไม่สามารถโน้มน้าวใจประชาชนได้พะยะค่ะ กระหม่อมเสนอให้อ่านบทความนี้ให้เจ้าหน้าที่ที่มาคุมสอบทุกคนได้แสดงความคิดเห็นพะยะค่ะ มีเหตุผล งั้นทำตามที่เจ้าพูดและอ่านออกเสียงในท้องพระโรงให้ทุกคนฟัง ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างทิ้งเหอะไอ้นี่ชั่วร้ายจริงๆ แต่สำหรับคนที่เราสอนแล้วถึงแม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในท้องพระโรงก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ ถูกต้อง